ขอเสียงปรบมือให้กับ Top สิบเอ็ด เราอีกรอบนึงครับ ตอนนี้เรากำลังจะประกาศผล ห้า คนสุดท้ายครับจะเป็นใคร เราจะประกาศตามทีละภาคเหมือนเดิมครับ เริ่มจากภาคเหนือครับ ขอเชิญตัวแทน จะมีหนึ่งท่านเท่านั้นครับ จากภาคเหนือที่จะเข้าสู่ Top ไฟว์ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า ได้แก่ Miss Grand ลำพูนยินดีด้วยครับ ขอบคุณตัวแทนจากภาคเหนือครับ ต่อไปขอเชิญตัวแทนจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ จากภาคตะวันออกเฉียงเหนือสู่ Top ไฟว์ ของเราวันนี้ได้แก่ Miss Grand ขอนแก่นตัวแทนจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ ขอเชิญตัวแทนจากภาคกลางท่านที่สามสู่ Top ไฟว์ ของเราวันนี้ได้แก่ Miss Grand กรุงเทพมหานคร ตัวแทนจากภาคกลางครับ เจอตัวแทนจากภาคสุดท้ายภาคใต้ครับผม หนึ่งท่านเท่านั้นครับ ท่านที่สี่สู่ top five วันนี้ได้แก่ Miss Grand ภูเก็ต ยินดีด้วยครับ ขอบคุณตัวแทนจากภาคใต้ ยังเหลืออีกหนึ่งที่ครับ แน่นอนนั่นก็คือ Boss's Choice ของเราครับ คัดเลือกโดยมือของคุณณวัฒน์อิสระไกรศีลครับ จะเป็นใคร หนึ่งท่านเท่านั้นครับ ที่จะเข้าไปอยู่ใน top ห้าของเราวันนี้จะเป็นใครครับ รักใครเชียร์ใครส่งเสียงมาตอนนี้ได้เลย ใครครับ Miss Grand Miss Grand ลำปาง ขอแสดงความยินดีด้วยกับ ห้า คนสุดท้ายที่ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า ครับผม โอ้โห เดือดเหลือเกินครับ เข้มข้นสุดๆในค่ำคืนนี้ครับ แต่ว่าสุดท้ายเราได้ ห้า คนสุดท้ายครับ top ห้าไปเรียบร้อยครับ และต้องขอเสียงปรบมือดังๆ ให้กับทั้ง หก ท่านที่เหลือด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ ยังคงอยู่กับเรานะครับ ในฐานะนะฮะทีม Miss Grand Thailand รองอันดับ ห้า ครับ เราได้เจอกันตลอดทั้งปีนี้แน่นอนครับ และสำหรับช่วงหน้าครับ เราจะมาตื่นเต้นกันต่อครับกับ Final Question ของ Top ห้า นี้กับ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า พักสักครู่เดียว